ไลฟ์วันนี้อาเจพาเล่น
พี่เล่นกับบอทมา100 ชั่วโมงเชื่อใจพี่ ใช่ใช่เดี๋ยวเราออกซ้ายหน่อยป่ะอันนี้
ซ้ายมันพายุ เราต้องฝ่าไปเหรอ
เออซ้ายซ้ายจะถึงแล้ว
เดี๋ยวนะในพายุเหรอ
ใช่ เอ้ยชิวคนนั้นไม่มีอะไรหรอกไปเลย let's go วู้ฮู้พายุมีอะไรอ่ะ
พายุมันทำให้คุมเรือยาก น้ำท่วมในเรือ ฮัลโหล
อ๋อ โอ้ยหินหินหิน
มันคุมยากเนี่ยฮัลโหล หนูเหนื่อยแล้วเกินทุกคน
ไอติมไอติมไอติม
หนูเหนื่อยแล้วเกินทุกคน พี่ปรับไอ้นี่ตามแรงลมเป็นปะ
อ่าไม่เป็น
ช่วยบอกให้หนูชื่นใจว่า พี่จะให้หนูทำทุกอย่างเลย นี่พี่เล่นไปก่อนหนูจริงๆวะเนี่ย
พี่ทำอะไรได้บ้างอะเล่นเพลง
พี่ไม่สามารถทำอะไรได้ เหลือจะเชื่อ
พี่ให้กำลังใจไงเอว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 
เอ้ย มันไม่ใช่แถวๆนี้หรอ มันเหมือนอยู่ด้านซ้ายของเกาะไม่ใช่หรอ ไม่ตึกอ่ะ
เชื่อว่าคือพี่เองอาจจะทำผิดเกาะหรือเปล่าวะเนี่ยเอ้ยแต่ไม่น่าป่ะเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ quest จาก อ๋อ ผิดเกาะจริงด้วยคุณนะ
มันคือเกาะใช่ปะ หนูมองไม่เห็น
พี่เยอะไปอยู่
พี่ หนูมองไม่เห็นข้างหน้าคือเกาะเหรอ
โอเค
ข้างหน้าคืออะไร
ไหนไหนไหนมามามาเดี๋ยวพี่ดูให้ข้างหน้าคือไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยหนูไปได้หนูไปได้
น่ะไม่เห็นได้ยังไง หนูไปได้หนูไปได้
อ๋อพี่ต้องขึ้นไปสูงๆแน่เลยพี่จะได้เห็น ไม่มีอะไรเลยคนนะ
ไปก่อน โอเคพี่โอเค
เชื่อใจพี่
พี่ ดักดีๆตักน้ำมาลาดได้ไหมพี่บอกหนูดิพี่เล่นมากี่ชั่วโมงแล้ว พี่ต้องบอกหนูแต่คือตอนนี้หนูพยายามซ้ายแต่มันไม่ให้หนูซ้ายพี่เรือพังพี่ซ่อมเรือเป็นไหม
คนหนูซ้ายซ้ายเลย อุ้ย
นี่ไงบอกให้หนูฝ่าพายุ รู้หรือยังว่าพายุมันทำอะไรเราได้พี่บอกชิวพี่บอกว่าชิว
เสียงถอนหายใจดังมากช่วยด้วย เกาะอยู่ขวาเราเลย
เกาะอันนั้นเหรอเกาะอันนั้นปะ
ก่อน ใช่เกาะนั้นเลยใช่ค่ะ
พี่ไม่รู้ใช่ไหมว่าหนูพูดถึงเกาะอะไรแต่พี่พูดไปก่อนว่าเกาะนั้น
เฮ้ ย ไม่พี่รู้พี่เห็นพี่เห็นพี่เห็น
โอเค โอเค
ช่วยด้วยทุกคนคนนะความเชื่อใจ
เครดิตพี่ตกต่ำมากตอนนี้ดูพูดเลยนะ
แล้วค่ะ
มันว้าย
ตัว ระวัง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  พี่ หนูหนีไปนะพี่จะยิงให้เชื่อใจพี่ไหมคนนะพี่ถามแค่นี้
หนู ไม่เชื่อใจพี่
หนูไม่เชื่อ
เอาอะไรมาเชื่อใจพี่อ้าวพี่หนูอยู่นี่
อุ้ยเอ้า พี่ เชื่อใจพี่อะไรพี่เองไงพี่
พี่หยุดพูดคำนี้เดี๋ยวนี้หนูอยู่ ตรงนั้นพี่ยิงได้ยังไง
พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นจริงอะเนี่ย
พี่ไม่เห็นอะไรหัวหนูสี
หินมันบัง หินมันบัง
ส้มอย่างเด่นหินมีหินที่ไหนหนูยืนอยู่ตรงนี้พี่ยืนอยู่ตรงนี้เอาอะไรมาบัง ไว้ใจพี่